อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ เสียงนกเสียงจิ้งหรีดนะคะ คุยกันให้จ้อแจ้เลยนะคะ ก็มาหาส่องดอกไม้นะคะ มีกองเชียร์นะคะ เพียบเลย ตรงนี้เป็นอัญชันสีม่วงพาสเทลนะคะ สีม่วงตัวใหม่นะคะ ให้น้ำหมักซาวข้าวนะคะ ติดฝักนะคะ ออกดอกดีนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำให้ขั้วแน่นนะคะ ดอกไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ทำให้ติดผลผลิตดีนะคะ น้ำหมักที่เราทำเองนะคะ เสียงน้องกระเหว่าให้กองเชียร์ดังมากเลยนะคะ กาว่าวกาว่าวนะคะ จะช่วยพากย์นะคะ ช่วยพากย์เสียง นี่ สวยงามมากเลยนะคะ ก็แผงนี้นะคะ จะเป็นเฉพาะสีเขาเลยนะคะ ปลูกในวงล้อยางนะคะ ดินที่เราเตรียม อันนี้มีมะระด่างนะคะ มะระขี้นกด่าง สงสัยเมล็ดร่วงนะคะ นางก็จะอยากสวยบ้างนะคะ ดูดูดูจะขึ้นแซงอัญชันอยู่แล้วนะคะ ก็ปล่อยไว้ก่อนไว้ดูเล่นนะคะ นี่นะคะ นางกำลังเลื้อยขึ้นค้างที่เราเตรียมไว้นะคะ สีม่วงพาสเทล อ่า เดี๋ยวเราจะให้มาดูสีชมพูฝั่งนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสีชมพูนะคะ นี่นะคะกำลังผลิบานนะคะ นี่นะคะ สีชมพูนะคะ คนละสีก็สีม่วงนะคะ แต่จะโทนคล้ายๆออกโทนม่วงนะคะ ตั้งสีไว้แยกสีไว้นะคะ เรียก ตามเพจนะคะ เรียกตามเรานะคะ เวลาจัดส่งเมล็ดให้นะคะ ก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ที่อื่นเรียกยังไงก็เรียกตามเขานะคะ จะได้เข้าใจตามเขานะคะแต่ที่ออกจากกล้วยไปก็เรียกตามกล้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเข้าอัลบั้มให้นะคะ เข้าอัลบั้มเสร็จก็จะแยกสีอัญชันไว้เก็บพันไว้นะคะ นี่นะคะ ดีกว่าปล่อยให้สูญพันธุ์นะคะ นี่ก็ติดฝักออกเมล็ดเยอะเลยนะคะ ยอดจองมานะคะ หูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่างชาติชอบนะคะ เดี๋ยวพอแดดมานะคะ นางจะสดชื่นกว่านี้นะคะ เป็นดอกอัญชันซุ้มสีชมพูนะคะ ปลูกหลายเดือนแล้วเกือบปีแล้วนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะทำสาวให้นางบ่อยๆนางก็จะออกดอกดกๆให้เรานะคะ ปลูกในวงล้อยางเหมือนกันนะคะพยายามเติมดินใส่ปุ๋ยให้เรื่อยๆนะคะ นางก็จะมีดอกมาให้เราตลอดแต่ถ้าเราปล่อยให้เป็นฝักมีเมล็ดนางก็จะดูแบบ อ่าโทรมๆหน่อยแต่ถ้าเราเก็บดอกทุกวันนางก็จะออกดอกทุกวันนะคะให้เรา ก็จะดูสวย นี่ ซุ้มนี้นะคะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ สีม่วงกลีบซ้อนดอกเข้มนะคะ จัดจานอาหารนะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่งหน้าเค้กนะคะ นี่นะคะ ดอกอัญชันเป็นดอกไม้ที่กินได้นะคะ กินได้แล้วก็ มีสรรพคุณนะคะเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ สมุนไพรนะคะก็ ไม่ทั้งคุณและโทษนะคะ ก็ต้องศึกษาด้วยนะคะแต่กล้วยก็กินมาตั้งนานนะคะดอกอัญชันแถมกินสดด้วยนะคะทำให้ผมดกดำนะคะแล้วก็อีกหลายอย่างนะคะสายตาด้วยนะคะ ในเรื่องสายตานะคะ นี่นะคะ เลือดไหลเวียนดีด้วยนะคะอันนี้ก็ปลูกไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะส่งออกนะคะ แล้วก็แบ่งพี่ๆเพื่อนๆในไทยนะคะ ที่จะเก็บพันธุ์ไปปลูกนะคะก็ สามารถอ่า ทักทายกันมาได้นะคะ ดอกอัญชันนะคะรวบรวมไว้หลายสีมากเลยนะคะ ไว้จัดจานอาหารแต่งหน้าเค้กนะคะทานได้ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นนะคะเดี๋ยวหาน้ำหมักซาวข้าวนะคะลดให้พวกนางนะคะพวกนางชอบลดได้อ่า บนดินนะคะแล้วก็ฉีดพ่นได้ทางใบทางดอกฉีดพ่นทางใบทางดอกก็ทำให้นางนะคะแข็งแรงนะคะยอดแตกดีดอกออกดกขั้วแน่นนะคะส่วนถ้าจะรดรากทางรากก็ทำให้รากเดินดีนะคะแล้วก็แตกหน่อดีนะคะ ได้ทุกชนิดเลยนะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็น้ำหมักซาวข้าวนะคะ ซุ้มนี้เป็นสีม่วงนะคะแยกไว้เลยเวลาเก็บเมล็ดเราก็จะสบายเลยนะคะ นี่นะคะ